สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสำรวจตลาดนะครับ มาเดินตลาดนะครับ ดูว่าเออหลังจากที่มัสเคลาโน่นะครับเข้ามาตัวที่สองของวันนี้นะครับ ในเรื่องของตลาดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนั่นเองนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โอเคครับ ในส่วนของ โอ วี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราตั้ง setting เป็นที่ เก้าสิบ ก่อนแล้วกันนะ เก้าสิบ คือขั้นต่ำสุดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆสำรวจตลาด เก้าสิบ ขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยสำรวจ เก้าสิบ ลงมาอีกทีนะครับในส่วนของเปเล่เป็นไงบ้างนั้น ก็รู้สึกว่าจะ มัสเคลาโนรู้สึกว่าจะ ใช้ไปหนึ่งตัวเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะใช้ไปอีกหนึ่งตัว บางคนอาจจะเก็บสะสมไว้นะครับ เพื่อที่จะมาใช้วันนี้ ทั้งสองตัวก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันสิ ก็ รู้สึกว่าราคาจะไม่มีในเรื่องของการลดแลกแจกแถมแล้วนะ ก็จะเป็นราคาที่แบบสูงสุดนะครับ อ่ะดูสิ อ่ะแต่ว่าไปกองตรงนี้เนี่ย <laughs> ใช้สองตัวนะครับมาตี เออแสดงว่าเม็ดฟ้านะครับ มีโอกาสเขาเรียกว่าเม็ดฟ้ามีน่าจะเป็นตัวที่แบบราคาน่าจะแบบ ลดแลกแจกแถมกันนะครับวันนี้ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด นะครับ โปร สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด <laughs> เม็ดฟ้าน่าจะแบบว่าประมาณนี้นะ คือตัดราคากันดูเดือดเดี๋ยวไปดูเปเล่ฟ้าดิ โอ้มีหน้าละ โอ้คิวเยอะอยู่นะ เนี่ยมากองกันที่ฟ้านี่ครับ พอได้เม็ดเคลาโนมาสองตัวเขาก็ตีบวกไปที่เม็ดฟ้าแล้วก็มาขายกันนะครับ แต่ถ้าบางคนคิดแบบนี้ไม่ได้นะ มันต้องแบบมาเม็ดฟ้านี่แหละนะครับ หรือถ้ามาฟ้ามาเขียว ฟ้ามาเขียวก็เออประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเป็นว่ามีคนแข่งกันเยอะอยู่นะครับ ในส่วนนี้ล่ะ ส่วนนี้ ถ้าจากเม็ดเขียวก็เริ่มเริ่มมีคนตั้งรับแล้วนะ เริ่มมีคนตั้งรับ แต่ไม่รู้ว่ารับมาเพื่อที่จะไปตีเป็นตัวเม็ดฟ้าหรือเปล่า โอ้โห เนี่ยดูสิ คิวเยอะอยู่นะ มัสเคลาโน่นี่ทำให้แบบ เออนักเตะนะครับ เม็ดฟ้าเนี่ยราคาแบบถูกนะ เขาเรียกว่ามีคนขายเยอะนะครับ เม็ดฟ้าเม็ดม่วงน่าจะเป็น น่าจะผลกระทบน่าจะเป็นเม็ดฟ้าเม็ดม่วงแหละครับ เม็ดอ่าที่ไม่ตีบวกกับเม็ดเขียวน่าจะมีความต้องการในตลาดสูง นะครับ ในส่วนของเม็ดฟ้ากับเม็ดม่วงน่าจะ น่าจะมีคนที่ขายกันเยอะมากกว่านะ เดี๋ยวนะขอดูนิดนึงนะ เมื่อกี้เม็ดฟ้าเม็ดม่วงโอเคโอเค เพราะว่าบางคนเขาอาจจะซื้อเม็ดฟ้าไปตีโดยใช้เม็ดเคลาโน่สองตัว เพื่อที่จะเป็นเป็นเม็ดม่วงไงฮะเออ ดังนั้นเม็ดฟ้าเม็ดม่วงมีโอกาสที่จะ ฟ้า เห็นไหมครับ เม็ดเขียวเนี่ยก็มีความต้องการในตลาดนะ แต่เม็ดฟ้าเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม เม็ดฟ้าเม็ดม่วงนะครับ ก็แต่ก็ไม่เยอะนะเม็ดม่วงไม่เยอะนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือการที่เราจะซื้อเม็ดฟ้าได้คือมันต้องมีเงินเยอะไง เออการที่เราจะมีเงินเยอะๆเนี่ยมันก็เนี่ยนะ <laughs> โอ้โห เหลืออยู่สามแสนนะครับผมติดติดกระเป๋าตังค์อยู่ที่สามแสนเนี่ยนะครับอ่ะดูเดี๋ยวเราไปดูตัวหลักๆดีกว่านะครับ อ่ะอย่างโรนัลโดโรนัลโดนะครับเห็นไหมตัวเม็ดตีบวกกับตัวเม็ดเขียวนะครับความต้องการในตลาดสูงนะครับบางคนก็เออเหลือตัวเดียว ก็จัดตัวเม็ดฟ้ามาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหร้อยยี่สิบคิวนะครับ อ่ะบางคนซื้อเม็ดฟ้าไปตีเม็ดม่วงอ่ะเขาเรียกว่าเม็ดม่วงเนี่ย อ่าคู่แข่งน้อยนะครับแต่ว่าความ คนที่มีงบมีเงินซื้อเนี่ยก็อาจจะไม่เยอะเหมือนกัน <laughs> นะดูเหมือนจะไม่คู่แข่งไม่เยอะนะแต่ว่าคนที่มีเงินหลักร้อยล้านเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นั่นเองครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนักเตะสำคัญสำคัญแล้วกันนะอย่างเอ่อเอาเป็น เอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็เป็นตัวดีนะครับ เอ็มบัปเป้อ่ะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม พอเม็ดเขียวเนี่ยความต้องการเนี่ยพอ อ่าไม่มีเม็ดกับเม็ดเขียวเนี่ยความต้องการในตลาดเยอะนะครับแต่พอเม็ดฟ้าเม็ดม่วงเนี่ยคือมีแต่คนขายนะครับเนี่ย มีแต่คนขายร้อยกว่าคิวเม็ดม่วงล่ะ อ่าเม็ดม่วงไม่เยอะนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งก็ ยังดีกว่าเนี่ยยังดีกว่าขาดตลาดนะครับแต่ก่อนเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับอ่าวันนี้ก็มัสเคลาโน่ก็ให้โชคนะใครที่แบบว่าสะสมเงินช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ถูกนะครับช่วงถูกสุดของ ของ ของตลาดนักเตะในช่วงนี้นะแต่ว่ามันจะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือมันจะมีช่วงนี้ฮะ อีกไม่กี่วันนะครับ อีกประมาณสักอืม อีกประมาณเท่าไหร่นะอีกประมาณสักเก้าวันสิบวันเนาะประมาณนี้ใช่ไหมครับอีกประมาณเก้าวันสิบวันที่ ในเรื่องของเนี่ยครับเก้าวัน ก็คือวันจันทร์วันจันทร์หน้าวันจันทร์ ที่ สิบเท่าไหร่วันนี้สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบวันจันทร์ที่ยี่สิบนะครับ เนาะก็ เดี๋ยวก็จะมีนักเตะที่เข้ามาแต่ว่าก็คงจะไม่เยอะมากเนาะนี่ครับตรงนี้ครับคนเขาจะได้กันเยอะขึ้นครับตัวเก้าสิบถึงเก้าสิบห้านะครับเนี่ยคนก็รอกันแน่นอนนะครับเนี่ยเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าซึ่งก็มีหลายตัวเหมือนกันครับอีกเก้าวันนะครับถึงจะมาตลาดแตกอีกทีนึงครับอ่าวันนี้แตกเป็นช่วงๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ ในส่วนนี้อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ ถึงเอ็มบัปเป้ครับอ่ะเดอะบอยเดอะบอย ซี เอ็ม ซี เอ็ม อาร์ นะตามที่บอกไปครับเม็ดฟ้าล่ะโอ้เม็ดฟ้าไม่เยอะนะหกสิบกว่าคิวนะครับ เม็ดม่วงน่าจะไม่ถึงสิบนะมาแล้วเชียว เอ้ยมีโอกาสได้อยู่นะเดี๋ยวนะ แต่ว่าถ้าจะ ซื้อแปดสิบสี่แล้วมาขายที่หนึ่งร้อยสิบสอง สิบหกบวกสิบสองก็ยี่สิบแปดล้าน สองตัวยี่สิบแปดล้านดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเนาะอืม ยังไงก็ตามนะครับตัวที่น่าสนใจสุดก็ยัง ก็น่าจะยังคงเป็นชิโนล่าเหมือนเดิมเนาะ เนี่ยชิโนล่ายังไงก็ น่าจะเนี่ยครับโอ้แต่เม็ดฟ้าแล้วนะ เม็ดฟ้าแล้วครับชิโนล่า เอ้ยโทษทีครับเม็ดเขียวฟ้าแล้วนะครับร้อยหนึ่งแต่ก็ยังไม่เยอะนะถือว่าคู่แข่งไม่เยอะนะครับเนี่ยถือถือว่าคู่แข่งไม่เยอะ เม็ดฟ้าล่ะเฮ้ยเดี๋ยว เริ่มไม่ได้กำไรเยอะแล้วนะแต่คือจาก จากเอ่อตัวธรรมดามาเม็ดฟ้าเนี่ยยังพอได้กำไรเยอะอยู่นะ อย่างน้อยยังได้พอยังพอได้อยู่นะแต่ว่าจากเม็ดเขียวมาเม็ดฟ้าเนี่ยมันเริ่มจะ คู่แข่งเยอะนะนะครับ ดูเหมือนจะไม่คุ้มนะถ้ามาเม็ดเขียวยังพอจะ ยังจะพอคุ้มกว่านะครับเนี่ยครับ เออจริงๆอ่าวันนี้ชิโนล่าก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับอืม อืมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตลาดเก้าสิบลงมาดีกว่าครับแปดสิบเก้าแล้วกันนะ แปดสิบเก้าลงมาที่แปดสิบแล้วกันนะครับ อ่ะนักเตะ แปดสิบเก้าเนาะก็จะเห็นว่านะครับเริ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปโฟกัสที่กองหน้าก่อนแล้วกันนะเพราะว่านักเตะที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีอ่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับที่ทำให้กองหน้าปั่นป่วนเนาะแล้วก็อ่าจูดเบลลิงแฮมกองกลางครับเดี๋ยวเราไปดูกองหน้าก่อนดีกว่า ในตำแหน่ง striker แล้วก็ ซี เอฟ แล้วกันเนาะ สองตำแหน่งนี้น่าจะได้รับผลกระทบสูงสุดนะมีเปเล่ที่รับผลกระทบสูงสุดนะครับ อ่าเป็นว่านี่ครับจากสิบเก้าล้านเนาะสิบแปด สิบเก้าล้านครับตอนนี้เหลืออยู่ที่สิบล้านครับหายไปแปดล้านคือพูดง่ายๆว่าหายประมาณ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งเกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเนี่ยครับแต่ก็เริ่มมีคนตั้งรับแล้วนะ เก้าจุดแปดแปด อะไรประมาณนี้ครับ อ่าโอเคคือกองหน้าจะบอกว่ากองหน้าเนี่ยเริ่มเริ่มไม่ซบเซาแล้วนะครับเริ่มกลับมา ดีขึ้นนะครับกลับมาคึกคืนขึ้นมีคนตั้งรับไว้อยู่นะครับ อ่า มอรินเตสดูซิ โอ้คนขายเยอะนะ เออแต่ว่าก็มีบางคนนักเตะบางคนที่แบบราคาก็ยังลงเรื่อยๆอยู่นะครับมอรินเตสนะครับก็ยังลงอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูนักเตะสำคัญสำคัญดีกว่าเนาะ สำคัญสำคัญอ่ะไปดูด็อกบาร์สิ ด็อกบาร์ด็อกบาร์เม็ด เม็ดม่วงเม็ดม่วงจากสามสิบสองล้านนะครับเหลือสิบเจ็ดล้านนะครับมา สิบเจ็ดล้านแต่ว่าก็เริ่มเริ่มมีคนตั้งรับแล้วนะดังนั้นเนี่ยใครที่เล็งกองหน้าอยู่นะครับต้องรีบๆแล้วล่ะนะครับนะก่อนที่ราคาจะดีดกลับไปนะครับเนี่ย อ่าเริ่มดีดกลับแล้วนะ เริ่มดีดกลับแล้วนะครับกองหน้า ตัวเมตา เริ่มดีดกลับแล้วนะครับ อ่าอ่ะตอเลสดูตอเลสสิ ตอเลสนะครับอ่ะเม็ด เม็ด ก่อนหน้านี้นะครับเม็ดแดงนี่คือห้าสิบกว่าล้านนะครับวันนี้เหลืออยู่ที่สามสิบล้านนี่มีคนตั้งรับไว้ที่สามสิบเอ็ดคิวเอ้ยสิบสี่คิวนะครับนะ อ่าเริ่มกลับมาแล้วนะตัวเมตานะครับเริ่มเริ่มแดงแล้วนะครับอ่ะถ้าใครตัดสินใจจะซื้อกองหน้านะครับช่วงนี้คือช่วงที่ดีที่สุดนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่าฟอร์รันอ่ะไปดูฟอร์รันหน่อยดิฟอร์รันจากสามสิบล้านนะครับเหลือยี่สิบล้านครับไม่มีคนซื้อคนขาย อ่าดูคิวฟ้าอยู่นะดูคิวฟ้าอยู่นะครับ ถ้าอยากจะได้เม็ดแดงนะครับอืมถ้าไม่มีคนขายจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะต้องตั้งรับไปก่อนนะครับ อาจจะต้องตั้งรับไปก่อนเม็ดส้ม จากเจ็ดสิบล้านเหลือสามสิบหกล้านอืมราคาลงเรื่อยๆนะฟอรัน ดีนาตาเล่ล่ะครับดีนาตาเล่เดี๋ยวไปดูกัน ดีนาตาเล่อืม เม็ดเม็ดแดงก่อนหน้านี้สี่สิบล้านครับวันนี้เหลือยี่สิบสี่ล้านนะประมาณนี้ครับ นะก็เริ่ม เนี่ยจะเห็นว่าฟ้ามีแดงเป็นช่วงๆนะมีเม็ดม่วงกับเม็ดแดงนะครับที่คนต้องการนะครับคนในตลาดต้องการนี่ครับ อ่ะดูมูอานี่ดิ มูอานี่มูอานี่ โคโรมูอานี่เม็ดแดงนี่คือจากสี่สิบล้านครับลดครึ่งราคาเลยครับโอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้วันโปรวันที่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดครับอ่ะวันนี้โคโรโมนี่ลดเหลือครึ่งต่อครึ่งเลยครับโอ้โหไม่น่าน่าใช้นะเอาจริงตัวนี้พี่ว่าของแท้แน่นอน แล้วถ้าบวกกันล่ะเออบวกกันเป็นเม็ดส้มก็ยังยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่จากห้าสิบกว่าล้านใช่ไหม เออเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับเม็ดแดงน่าสนใจอยู่นะ นะครับเออ น่าสนใจไม่งั้นก็ซื้อตัวนี้ก็ได้เนี่ย แปดจุดห้า ไปรวมกันก็ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะสิบเจ็ดล้านนะครับ สิบเจ็ดล้านเขาจะได้เม็ดแดงนะครับถูกกว่าในตลาดนะ ไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนี้ไหมตัวกองหน้าเมตาอ่ะไปดู อีซักดิอีซัก เม็ดแดงเม็ดแดง ก่อนหน้านี้สามสิบห้าล้านนะครับโอ้โห เซลล์แบบครึ่งต่อครึ่งเลยนะเออนี่ครับนี่ครับเริ่มแดงแล้วนะคนเริ่มกลับมารับแล้วนะครับ เริ่มแดงแล้วเริ่มแดงนะครับ อ่าทำกำไรก็ไม่แย่นะครับเอาไปบวกกันทำกำไร <laughs> อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกองตำแหน่งกองกลางกันบ้างครับกองกลาง กองกลางกองกลาง กองกลางที่น่าจะได้รับผลกระทบเอ่อเอ้ยเดี๋ยวต้องไปดูกุลิตสิ เดี๋ยวไปดูกุลิตแป๊บนึงฮะ กุลิตกุลิต เก้าสิบเก้าสิบ มา นี่เลยกุลิต กุลิตนะครับจากที่แบบว่า จากที่แบบ คิวเยอะๆนะครับตอนนี้คิวไม่เยอะแล้วนะเนี่ย แต่ว่าก็เนี่ยมาฟ้าตรงนี้ครับมาฟ้าตรงนี้ มาฟ้าตรงเม็ดฟ้านะครับ อืมมาฟ้าตรงเม็ดฟ้าก็คือ ถ้าซื้อตัวนี้มามาบวก มัสเคลาโน่สองตัวแล้วก็โอ้โหแต่คิวคนขายเยอะเหมือนกันนะฮะนี่นี่ห้าสิบเก้า ห้าประมาณหกสิบล้านเนาะสี่สิบสองคิวนะครับไปดูเม็ดม่วงสิเม็ดม่วงเม็ดม่วงก็จากหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็เหลืออยู่ที่ประมาณเก้าสิบต้นๆนะครับนะแล้วก็มีคนตั้งรับอยู่เหมือนกันฮะนี่ อ่าโอเค ก็พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับถ้าจะ ถ้าจะเอามาตีบวกเหรออันนี้หกสิบ หกสิบขายเก้าสิบได้สามสิบ หักไปที่เก้าล้านก็เหลือประมาณยี่สิบล้านนะถ้ามีใครมีเมสเคลาโนแต่ว่าวันนี้ถ้าใช้สองตัวได้กำไรยี่สิบล้าน ถ้าใช้ตัวเดียว ถ้าใช้ตัวเดียวอาจจะได้กำไรไม่เยอะนะครับ ต้องให้มันซานิดนึงนะครับ รอให้ตลาดซาก่อนนะ อ่า ตัวไหนอีกไหม บัลลักไหม บัลลัก เออจริงๆมันก็จะมีตัวจูดเนาะใช่ไหมอ๋อแต่พวกนั้นมันตัวเก้าสิบขึ้นไปเนาะโอเคโอเค อ่าเรามาดูตรงบัลลักก็ได้ครับบัลลัก อืมบัลลักคนขายเยอะนะเนี่ยครับ สิบจุดห้า นะครับขึ้นเคยขึ้นไปที่สิบห้าล้านเนาะ ตอนนี้ สิบจุดห้า ขายเยอะเลยครับถ้าเราจะใช้ดูเด็กไม่ได้ดิพวกมันไม่รับผลกระทบ <laughs> มันได้รับผลกระทบเป็นเอ่อ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นโซ่เป็นลูกโซ่นะครับอืมเป็นลูกโซ่เป็นทอดๆไปนะครับนะอืมบัลลัก โห จากเม็ดฟ้าไปเม็ดม่วงนี่แบบหกล้านเองนะครับอืม เออว่ะ คนนี้เทแบบกระหน่ำ summer sale มากเลยนะครับหนีตายกันสุดๆนะครับ แต่ก็เริ่มรับแล้วนะเริ่มเม็ดม่วงเริ่มเริ่มมีคนช้อนกันแล้วนะครับ เอาวีล่าวีล่าดูวีล่าดิ วีล่านี่คิวคนขายเยอะขนาดนี้นะครับน่าจะลงอีกนะ น่าจะลงได้อีกนะครับ มีเม็ดม่วงมีคน รับนะครับเม็ดม่วงมีคนรับส่วนเม็ดแดงมีคนขายไม่รู้ว่าเอาพวกนี้ไปบวกกันแล้วก็มาขายเม็ดแดงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ได้ได้ส่วนต่างอยู่นะอืมได้ส่วนต่างอยู่นะครับ หรือว่าถ้าซื้อตรงนี้ ไปยี่สิบ ถ้าซื้อตรงนี้ไปยี่สิบล้านเม็ดม่วงสี่เม็ดแล้วก็เอาไปทำเป็นเม็ดส้ม เฮ้ย พอได้อยู่นะ ถ้าเม็ดม่วงตรงนี้แปดสิบล้านครับ แล้วก็เอาไปขายที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะถ้าขายออกนะ ก็ได้กำไรยี่สิบล้านเลยนะเออกำไรยี่สิบล้านโดยที่เราแบบว่า ต้องอดทนนิดนึงถ้าจะขายถ้ามันขายออกนะ ไม่รู้ขายออกหรือเปล่านะครับเม็ดแดงเอ้ยเม็ดส้มนะครับ เนี่ยเอาเม็ดม่วงนะครับสี่ตัวนะครับคิดว่ายี่สิบล้านน่ะน่าจะมีคนปล่อยอยู่นะยังไงก็ต้องดักราคาอีกทีนึงครับ ยี่สิบล้านสี่ตัวก็แปดสิบล้านเนาะ แล้วก็ทำเป็นเม็ดส้มนะครับแล้วก็เอามาขายนะครับ ได้ส่วนต่างได้ได้ส่วนต่างประมาณสักสามสิบล้านแต่ว่าก็หักภาษีภาษีประมาณสักสิบล้านก็เหลือยี่สิบล้านครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้มัสเคลาโน่นะแต่ว่าต้องใช้เงินในกระเป๋าของเรานะครับแล้วก็รับความเสี่ยงให้ได้ถ้าขายไม่ออก แต่คิดว่าน่าจะขายออกอยู่แต่แค่มันอาจจะ อาจจะกำไรน้อยลงนะครับนะต้องดูต้องวัดดวงอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของเม็ดส้มวีล่านี่ครับ ตัวอื่นมีใครไหม น่าจะไม่มีแล้วเนาะตัวอื่นก็แบบราคาถูกแล้วครับอ่ะเดี๋ยวไปดูจูดนิดนึงนะ จูดจูดจูดโอ้โหฟ้าทั้งหมดเลยนะครับคงไม่ต้องไปดูนะเพราะว่าเขาแจกจูดมาครับคง <laughs> คงจะไม่เข้าไปจูดแล้วล่ะนะครับโอ้ของฟรีตัวเก้าสิบ ตัวนี้มันแค่แปดสิบหกเองอ่ะเดี๋ยวไปดูก็ได้ ดูคิวโอ้โหเก้าร้อยเลยนะเก้าร้อยคิวนะครับเทหนีตายกันสุดๆนะครับ <laughs> หนีตายกันสุดๆเม็ดเขียวดูเม็ดเขียวเม็ดเขียวก็โอ้โหเม็ดฟ้าเม็ดฟ้าสี่ร้อยนะครับเม็ดม่วงล่ะยี่สิบหก หนีตายกันสุดๆนะเออเอาจริง เอออ่ะทีนี้ไปดูตำแหน่งอื่นกันบ้างนะครับ ตำแหน่งอื่นๆตัวแปดสิบเก้าลงมาเนาะแปดสิบเก้าลงมามีใครบ้างอ่ะ อ่ะอย่างคันโตนาเอ้ยนี่นี่อย่างโรเบโตคาร์ลอส อัลเบโตคาร์ลอสโทษทีครับ อ่าเอ้ย ฟ้านิดหน่อยฟ้านิดหน่อยครับฟ้าเป็น ฟ้าเป็นบางเม็ดนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แดงนะเออโอ้โห แต่ก็ก็มีคนขายอยู่ ก็มีคนขายอยู่นะครับ อันนี้แบบคิวประมาณสี่ร้อยนะครับแต่ว่าก็มีคนขายนะเม็ดเขียวเนี่ย เออ อืมประมาณนี้สำหรับ คาร์ลอสอัลเบโตนะ เฮ้ยกูตัวกูตัว กูตัวเก้าสิบอืม อืมโอเคโอเค ดูแล้วก็ประมาณนี้ครับผมนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับตลาดน่าจะเริ่ม อ่าเริ่มกลับมา เริ่มค่อยๆทยอยกลับมาแล้วนะครับนะหลังจากที่มาสเคลาโน่นะครับ แจกมาที่สองตัวนะครับเออตัวนี้มาเควสเนี่ยน่าสนใจนะเนี่ยมีคนขายด้วยนะครับเสียดายไม่มีตังค์ไม่งั้นก็จะซื้อมาใช้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ